ครับเตรียมจะ
สร้างชื่อเสียงให้กับทีมตัวเองนะครับ
ปล่อยตัวที่สองนะครับ
ในโลกโซเชียลในทีม
นี่ครับ
ในเพจนะครับมีเพจเป็นของตัวเองนะครับเพจเกี่ยวกับ
ฮะ
การประกอบว่าวนะครับการจำหน่ายว่าวการทำว่าวเองนะครับ แล้วก็ส่งทั่วประเทศใช่ไหมครับ ทำงานทำว่าวเองแล้วก็ส่งขายทั่วประเทศแล้วแต่ใครจะสั่งกับทีม
เอาเก็บไว้ดิ
งานเซเน่นะครับหรือว่าคุณนัทนะครับบุรีรัมย์ติดตามได้ที่
ครับ
YouTube เนี่ยนัทบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากบรมครูว่าว นะครับบรมครูว่าว
เบอร์ไหน
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของ
มีแต่พัฒนาเด้นี่
ผู้ในพร่ำผู้ที่มีความรู้
ไว้ไหนว่า
ความสามารถ ความเชี่ยวชาญนะครับการทำว่าวมาตั้งแต่
ไม่ใช่ผมยืนนี่พี่นัทถืออะไรไปสองแผ่น
อะไร
เบอร์ 15
นะครับ เป็นบรมครูว่าวนะครับแข่งว่าวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 แล้วก็ได้ถ้วยนะครับ
ครับ มันปลิวหายเลยพี่
น่าจะเป็นถ้วยเกือบ100 ใบใช่ไหมครับอยู่ที่บ้านเป็นถ้วยเกี่ยวกับการแข่งขันว่าวทั้งนั้นนะครับ
ครับหมายอันนี้ ต้องหมายเลข
เบอร์6
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันว่าเอกยักษ์เอกโบราณเอกพัฒนาการแข่งเอกของป้าเฉลียวเนาะ
6
จะได้รางวัล หลายใบเลยครับผมก็เคยไปชม ว่าวที่บ้านของลุงรงนะครับจะเห็นถ้วย หลากหลายชนิดนะครับ แข่งมาแล้ว14 ปีใช่ไหมครับลุงรง ไปสตูล
ครับ
ก็ดีไป กรุงเทพไปสนามหลวงลุงรงไปกวาด
เออใช่นั่นแหละ หมายเลข5กับเลข6 ใช่ไหม
รางวัลมา
ถือไว้ไป
หลายครั้งนะครับ
เอาเบอร์6ให้เขา
ไปภูเก็ตก็มีไป
อ่ะนายถือไปด้วยเลย
ชะอำเพชรบุรีก็ไป ระนองนครศรีธรรมราชลุงรงไปหมดนะครับ สุดยอดของบรมครูว่าวของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่
เตรียม จะปล่อยตอนหมายเลข เฮ้ยระวังระวังระวังหางโดนนะ
ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> วันนี้ลุงมาให้กำลังใจนะครับลูกๆหลานๆนะครับแล้วก็นำว่าว
ครับเตรียมจะปล่อย แอกโบราณนะครับ
มาวิ่ง มาโชว์ด้วย
ของทีมงานสแง่นะครับ ครับ
ต่อไปนะครับ
กำลังจะปล่อยนะครับ
ว่าวหมายเลข6ถนัดกิจเรืองรำ ว่าวหมายเลข6ว่าวเอกโบราณนะครับ พร้อมยังครับปลายสาย1 2 3ไป ไปโอ้โหเอียงขวานะครับ เอียงขวาหน่อยแหกโค้งไหมโอ้โหไม่แหกครับ กำลังตั้งลำครับ เอียงขวาเอียงซ้ายขึ้นแล้ว โอ้โห
ครับขึ้นไปแล้ว
โอเคอยู่ครับได้การครับลำนี้ นี่ครับสีสันว่าวเอกโบราณนะครับ บางครั้งบางทีนะครับอาจจะ มีเอียงบ้างมี ขวา มีเอียงขวาบ้างเอียงซ้ายบ้างมีกระตุกบ้างนะครับนี่ บางทีลมมาไม่เสมอนะครับก็เป็นอุปสรรคนิดหน่อย
เอ็กเอฟจะไปพี่ นี่ถ่ายไปเดี๋ยวพี่บัตรเอง
ถ่ายที่ไปนะ
ถ่าย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบโดน
อันนี้ทดสอบวิ่งนี่
อืม
มัดที่ใครมัด ใครมัดอะไรเงี้ย
ไม่รู้ใครมัดไว้เนาะ อืม
นี่นะก็มีนี่หมวกนี่
อืม
ตอนนี้นะครับใต้เต็นท์สีน้ำเงินเรามีการ ประกวดวาดลายว่าวนะครับ
มีประกวดเอกไหม
ประกวดวาดลายว่าวเมื่อวานประกวดไป 3ลำนะครับแต่
หมุนเอกอะมีไหม มีประกวดหมุนเอกไหม
ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้ก็จะมีการประกวดอีกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ดวงนี้ใช่ไหม
การวาดลายว่าวนี่จะใช้เวลานะครับ อย่างน้อยนะครับ2 วัน อย่างน้อย2 วันนะครับ ฮะ30 นาที
คนอยู่ในเต็นท์ ที่ลงแข่งอ่ะ
ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นว่าวเอกโบราณ ลำสุดท้าย ว่าวเอกโบราณลำสุดท้ายของชุดแรกนะครับ
เต้เต้ไปฝั่งนู้นเลยเต้
ว่าวเอกโบราณของทีมงาน สิงเง่ ทีมงานสิงเง่
เต้
ช่อง YouTube เนียนัทบุรีรัมย์ครับ
บินบินบิน บิน
ปีนี้นี่ครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม
นัด
การแข่งขันว่าวอีสานนี่จัดขึ้นเร็วมากนะครับ เนื่องด้วยต้องการให้พี่น้องชาวว่าวนี่ ได้แข่งว่าว ในช่วงที่ลมหนาวนะครับลมของฤดูหนาวมานะครับทันพอดีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมก็แจ้งว่าลมหนาวกำลังมาวันที่2ถึงวันที่5พอดีนะครับ นี่จังหวะ ที่มีการแข่งขันว่าวนี่ มีลมถ้าไม่มีลมนี่จะยากลำบากนะครับในการวิ่งว่าวนะครับเนื่องจากต้องใช้พละกำลัง ในการวิ่งนะครับ ถ้าลมมีแล้วเวลาว่าวขึ้นนี่จะเกิดความ
สีชมพูติดลมดีใช่ปะ
อืม
สวยงามพริ้วสวยนะครับ
ลำนั่นน่ะ สีชมพูนั่นน่ะ
ขึ้นนิ่งนะครับ
ไหนเอาก่อน เดี๋ยวดินถ่ายตรงนี้แหละ
เกณฑ์การตัดสินนะครับก็ คล้ายๆเช่นเดิมนะครับทุกๆปีที่เคยจัดมาอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพื่อกระชับเวลา ตอนนี้ก็เป็นการปล่อยเชือกนะครับของทีมว่าว ลำสุดท้าย อ๋อเหลือว่าว หมายเลข13นะครับยังไม่มา ก็หมายเลข13อยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ ก็กรุณามารายงานตัวด้วยนะครับ ว่าวหมายเลข13ภานุพงศ์กองกุลนะครับ อยู่ที่ใดนะครับมารายงานตัวด้วยนะครับว่าวของท่านนะครับ สงสัยกำลังประกอบอยู่ พร้อมยังครับ พร้อมแล้ว1 2 3โอ้โหหางยาวมากครับ โอ้ขึ้นอย่างสวยงามครับนี่โอ้โหหางยาวมาก หางยาวประมาณ1 กิโลเมตรนะครับผม โอ้โหผิวสวยมากครับหาง